เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถามว่า Frodo เอามายังไงใช่ไหมครับ ตัว Frodo เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมอันนี้นะครับเนี่ย Frodo Giveaway Event อันนี้เนาะเพื่อนๆอาจจะเห็นกันในหน้ากิจกรรมณปัจจุบันละตอนนี้นะครับ ถามว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Frodo's Journey อยู่นะหรือว่าการเดินทางของ Frodo นะครับเราต้องทำ quest ให้จบทั้งหมดเนี่ย10 quest นะครับผมก็ถ้าเราทำครบ 10 quest นี้คือเราจะได้ Frodo พร้อม Rune EX มาเลยนะครับเนี่ยก็ Frodo's Journey นะต้องทำอะไรบ้างนะครับ1เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ในโมดอหมดเลยนะ อันที่1เนี่ย collect collab gift นะครับcollect collab gift ก็เดี๋ยวเราจะเอาเป็นเส้นๆนะ ก็คือมี collect collab gift เนี่ยแหละก็คือว่าเราจะต้องมาเอา ตัวรางวัล collab gift นะครับผมที่เมืองมอดอตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีเนี่ย collab gift stack sack นะครับผมอันนี้นะ ก็เป็นถุงรางวัลเราต้องรับตรงนี้ 1 อันนะครับ อันนี้เป็น quest ที่1นะครับ quest ที่2นะในการเอา Frodo นะครับquest ที่ 2 ก็จะเป็น SP Summon ใช่ไหมเมื่อตะกี้เห็นแวบๆเดี๋ยวผมจะแบบกระโดดข้ามๆแวบๆไปนะอันที่2นะครับนี่คือ Summon SP ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมี Collab Mission 3 อันใช่ไหมครับแล้วก็ Collect Reward ใช่ไหมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในมอดอหมดเลยนะฮะ เนี่ยทั้งหมดนี้เลยนะจะอยู่ในมอดอหมดเลยเดี๋ยวค่อยๆดูทีละอัน SP Summon เนี่ยก็คือนี่นะครับ เราจะต้อง มากด Summon ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด SP Summon นะเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับติ๊ก rate up หนึ่งทีนะแล้วกด Summon ทีหนึ่งนะครับปุ๊บนี่เลย แล้วก็จะผ่าน quest แล้วนะแล้วก็อันต่อไปจะอยู่ที่เมืองมอดอนะครับ ก็อีก 3 อันเลยนะอีก 3 อันเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆดูที่ตรง Collab Mission ตรงนี้นะ มันจะมี Collab Mission อยู่ 3 อันนะครับ ให้ทำ Collab Mission ตรงนี้ให้ครบ 3 อันนะ Amelia's Luck ใช้ Amelia's Luck 500 นะครับPerfect Mission Completion ก็ทำ Daily Mission ให้ครบอะไรเงี้ยทำตามที่เขาบอกเลยนะครับ Rune Management ตรงนี้ก็ไปกดที่ Rune Setting อะครับเนี่ยอันนี้คือจะต้องไปกดอันนี้นะRune Setting ก็คือเนี่ยฮะ Manage Rune นะ Manage นะครับ อันนี้นะครับ Manage นะครับ Rune Setting นะครับ แล้วก็เนี่ยมาที่ Rune Advanced Setting นะครับ นี่เลยนะ นี่นะครับ Rune Advanced Setting คือตรงนี้นะทุกคน แล้วก็แบบลองปรับ stat สักอันนึงอะไรเงี้ย อันไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะผ่านละนะครับ พอเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะ เราก็จะได้รางวัลเนี่ยนะครับ เนี่ยตัวที่เป็น Collab Mission ได้ไหมได้รางวัล 3 อันได้ไหมกดรับตรงนี้ 1 ทีนะครับ ก็จะผ่านไปเกือบหมดละ แล้วก็อันต่อไปมันก็จะมีให้เราแบบกดเล่นมินิเกมตรงนี้เนาะแค่กดเข้ามาก็พอแล้วนะครับเนี่ยแค่กดเข้ามาปุ๊บก็มันก็จะผ่าน quest แล้วนะ แล้วก็ทีนี้อีกอันนึงนะครับ ก็จะมีอันนึงที่อันนี้เพื่อนๆถามมาค่อนข้างเยอะนะ ก็คือ ตัวที่ เป็นเกี่ยวกับตัว กิจกรรมนะครับเนี่ย Frodo's Journey นะแล้วก็เนี่ย Collab Mission ใช่ไหมแล้วก็เราจะต้องอีกอันหนึ่งอีก 2 อันนะที่เราต้องผ่านเนี่ยนะครับ ก็คือเราต้องผ่านด่านนี้ 2 อันนะครับเนี่ย normal กับ hard นะ นี่นะครับเนี่ย The Lands of Shadow เนี่ยนะครับเราต้องผ่านระดับ hard กับ normal สองอันนี้นะครับ มันก็จะผ่าน2 quest นี้นะ นี่นะครับ1กับ2เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายคือไปต่อยกับ Mr. X Mr. X ก็จะอยู่ใน Arena นะครับวิธีได้โฟโดอย่างรวดเร็วนะครับ ก็จริงๆ ใช้เวลาเล่นไม่ถึง 30 นาทีนะของผมก็ได้แล้วเหมือนกันอาจจะ 30 นาทีนิดๆต้องขออภัยนะครับเนี่ยก็ Mr. X จะอยู่ใน Rival ตรงนี้นะครับ นี่ส่วนใหญ่ตอนนี้เพื่อนๆจะถามตอนนี้กันมาค่อนข้างบ่อยนะครับเนี่ยก็สู้กับ Mr. X ให้เรียบร้อยนะครับนะแล้วเราก็จะได้โฟโดมาละตามนี้เลยนะครับ พอเราได้โฟโดมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ พอเรามาดูใช่ไหมโฟโดก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็เนี่ยตัว skill เองก็จะเป็น skill ตัว support อันนี้ผมว่าเป็นตัวที่เด็ดมากเลยนะ เดี๋ยวใน PVE น่าจะมีคนเอามาทำใช้ใน dungeon นะเพราะว่ามันเป็นตัวที่มันแจก buff ดาบได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ skill 3 อย่างของโฟโดนะนี่นะครับเพิ่ม Attack Power 33%นะ อันนี้ใช้ได้ทั่วเลยนะฮะWill of the Shine นะครับ อันนี้ก็พอเข้า turn ตัวเองนะก็จะแบบล้าง buff ทั้งหมดนะครับ ถ้าไม่มี debuff นะในการเข้า turn ตัวเองก็จะแจก buff ให้เพื่อนๆทั้งหมดเนี่ย2 turn นะครับแล้วก็เนี่ยมี Star of Elendel นะเนี่ยลด Attack Bar ได้นะครับผม 40%ด้วยโอกาส 80%นะ แล้วทำให้ติด Glancing ได้ด้วยนะครับ2 turn โอกาส 30%ถ้าอัพเต็มนะครับ Activation ก็จะอยู่ที่นี่เลยนะครับ 100%กับ 50%เนาะเป็นแบบท่าที่เอาไว้ดึงได้นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับ Instinct นะครับ อันนี้ก็เข้าไปตีศัตรูนะครับทำให้เกราะแตกได้ อันนี้เป็นท่าเกราะแตกคุณภาพเลยนะ โอกาส Activate อยู่ที่ 70%เลยนะครับ ดีมากอยู่นะฮะ เอาไว้เสร็จแล้วได้ Accuracy 25โอ้โหแบบดีมากๆ stat คือดีสุดๆนะครับเนี่ย speed ต้น 105 ถือว่าดีมากๆเลยนะครับนะก็อันนี้ลองเอาไปเล่นได้ใน RTA กับใน Dungeon เดี๋ยวตัว Dungeon อาจจะต้องแบบเอามา test กันนะครับ ซึ่งอีกอันนึงนะ ถ้าเรามาดูเนี่ยนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่า ตัว เจ้าตัว ตัวโฟโดเนี่ยมันใช้ได้ค่อนข้างแบบเอ้ยโอเคเลยนะในตำแหน่งที่ผมใช้เนี่ยผมก็ลอง test เอามาเล่นใน World Arena ใช่ไหมอันนี้ผมทำเป็นแบบ Support นะครับ Support มี Attack หน่อยๆ แล้วก็มี Accuracy หน่อยๆ นะครับ ก็เป็น EX View นะ ออกก่อนตัวเจาะทั้งหลายนะ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวแจก buff ดาบใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ตำแหน่งในการเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็แบบลองเอามาเล่นๆสนุกๆกับทีมเจาะนะครับ ก็เอ้ยมันก็เล่นพอได้นะ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่เลยนะครับ นี่อันนี้มีโฟโดใช่ไหมลองดูนะครับ มินิเกมยังเล่นไม่ได้แค่กดเข้าไปก็พอแล้วครับ คุณทีกริดนะครับ ก็เข้าไปลองก็กดเข้าไปเล่นปุ๊บแล้วมันจะให้เราผ่าน quest เลยนะนี้นะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถในการแจกปีกของโฟโดนะนี่ตึ๊บตึ๊บ เนี่ยอันนี้พอดีว่าโฟโดแบบขึ้นมาทีหลังนะโดนเมกุมิเล่นงานซะก่อนนะครับ เนี่ยแต่คือพอเข้า turn โฟโดแล้วเป็นยังไงนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะโฟโดเห็นไหมล้างหมดเลยนะครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยสามารถแบบลด attack bar ได้ด้วยนะครับ แบบมันแบบเฮ้ยลด attack bar ก็ได้ให้ buff ปีกทีมให้ buff ทีมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่าสนใจอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับนี่ เนี่ยตัวแจกปีก แล้วแบบมันไปไปมามามันพอมันเป็นสาย support มันทำเกราะแตกได้มันอะไรได้มันยืนสู้ตัวมันยืนสู้เองได้ด้วยนะ โฟโดมันเป็นนักสู้จริงๆนะฮะ นี่นะครับ buff เข้ามาปึ้งปึ้ง เนี่ยแล้วแบบว่าโฟโดมันมีเนี่ยลด attack bar ได้ใช่ไหมแบบเข้า turn ปุ๊บได้ buff ดาบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบเอาเรื่องอยู่ทีเดียว นี่อันนี้ก็ เรา เอาโฟโดไปก็โดนเอาออกนะ <laughs> ทำไมถึงเอาโฟโดเราออกกันนายใจร้ายจัดๆเลยนะครับเนี่ยก็มันเป็นตัวหนึ่งที่แบบมันใส่ buff ดาบได้เยอะๆอย่างเงี้ยผมก็มอง position มันว่าเอ้ยถ้าเราเล่นเป็นตัวที่แบบว่าออกก่อนตัวเจาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เข้า turn ปุ๊บใส่ buff ดาบเลยตัวเจาะกระโดดเจาะปังปังปังอะไรอะไรแบบนี้เลยนะครับก็น่าเล่นอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองแบบ โฟโด โฟโดอยู่ในตัวแรกๆ <laughs> นะฮะ นี่แหละครับก็ ถือว่าดีพอสมควรเนาะ การเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาก็สามารถกดเป็นสมาชิกกันได้นะครับขอบคุณทุกคนเลยนะเรามีสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับนี่นะ ก็สวัสดีทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเอาโฟโดไปนะแล้วก็เฮ้ยมีเลโกลัสด้วยตายละ เลโกลัสธาตุแสงนะ เร่ง Attack Bar กันสนุกสนานเลยทีเดียว โอ้โห สนุกเลยทีนี้ เฮ้ยโหมีการลิงก์กิกิด้วย แปลว่าไม่แน่ใจ ทำไมถึงไม่แน่ใจล่ะจ๊ะเอามาออก เดี๋ยวดูซิว่าเป็นยังไงนะครับแหมมา เฮ้ย lead ผิด <laughs> เขินเลย ตายละ ถึงกับกด lead ผิด เจอพินเริ่มก่อนไหมเนี่ย หงายแน่เลย กด lead แคสซันด้าเฉยนะ ใจลอยอ่ะได้ก่อนนะมา ลบปึ้ง นี่โปรวก3นะครับ นี่ใช้นี่เลยนะฮะปึ๊บชูขวด เห็นไหมดึงจังหวะไปได้หน่อย ไม่แย่เลยนะ ทีมนี้ทีหนึ่งสิ โชว์ เนี่ยเขาเตือนโฟโดได้ buff attack ด้วยนะครับแหมอร่อยเลย อร่อยล้ำจำสูตรไม่ได้นะ ชึบ ตุ๊บตุ๊บ เนี่ยโฟโดก็ มีนี่เห็นไหมฮะ buff attack คุณภาพใช่ไหมเนี่ยแล้วแบบว่าได้ EXP นี่คือแบบการันตีเลยนะ การันตีการติด buff ปีกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ โชว์ ไดโกลัส เนี่ยฟันชุบเข้าไปเป็นหมื่นอยู่เห็นไหม โอ้ของมันดีจริง เนี่ยโฟโด buff ปีกชงเชงชูเวงชูเวง กองแกงโหดีเลยนะฮะ ดีเนาะได้อยู่นะผมว่ามันโอเคเลยอะ เผื่อแบบว่าใครจะหาแบบตัวที่เอาไปใส่ dungeon ผมว่ามันก็เล่นได้นะโฟโดเนี่ยคือแบบว่ามันเข้า turn ปุ๊บมันแถม buff ปีกให้นี่มันก็ถือว่าเจ๋งมากแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวลองเอามาใส่ dungeon สิมันจะเป็นยังไง อยากรู้เหมือนกัน สมมติว่าลองเอาไปใส่ทีมอะไรดี ทีมมังกรเหรอ สวัสดีจ้าสวัสดีบูมนะสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าใช่ไหมนี่ช่วงนี้แบบว่าบูมบอกว่าบูมปรับเวลานอนแล้วใช่ไหมดีๆนะครับ เนี่ย ชึบ ชึบ แทงสามตึงตึงตึงสามโพะโพะ โพะปึ้งปึ้ง ปึ้งอ่ะมา หนึ่ง สองสองสอง โพะ สาม เดี๋ยวลองดูซิเดี๋ยวเราลองเอาใส่ทีมนี้ดูผมไม่ได้ปรับตอนนี้ผมไม่อะไรนะตอนนั้นผมโม้ผมง่วงตอนไหนผม <laughs> โอเคโอเคโอเคขอโทษพี่ผิดเองบูมพี่ผิดเอง <laughs> พี่เป็นผู้ผิดเอง มาเดี๋ยวเราลองดูหน่อยซิถ้าเอา อะไรออกดี เอานี้ออกเหรอแล้วใส่โฟโดไปได้ไหมอันนี้โฟโดแบบ rune เขาเลยนะ rune ที่เขาให้มาเลย ลองดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ นี่แทงตึ้งตึ้งตึ้งได้ไหม ทีนี้มันจะนกมันจะโยนใส่ใครอ่ะเนี่ยโยนใส่นี่ใช่ไหมโยนใส่เร็วสุดนะครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บ จึ้งจึ้งจึ้ง เนี่ยเห็นไหมดาบแต่ว่ามันจะต้องแบบว่ามีเสียเวลาออกไปเดินทีนึงนะฮะ จึ้งจึ้งจึ้ง จึ้งเห็นไหมดับบัฟดาบมาทีนึงแบบการันตีนะแทงจึ้ง โชะโชะ ตับตับเนี่ยอันนี้แทง โชะ ตึงจึงจึงใช่ไหมอาจจะต้องแบบว่ามีจังหวะที่มันแบบออกตัวที่มันถูกต้องใช่ไหมแต่เห็นไหมนี่มันมีแบบ buff attack เถื่อนอยู่นะแทงตุ้มไม่ตาย เนี่ยตื้บใช่ไหมฮะ จริงครับผมถูกพี่อู๋ผิดผมมั่วให้พี่อู๋มั่วผมชนะ <laughs> มันเป็น